คลิปนี้จะแสดงการเน้นภาพหรือว่าทำสปอตไลท์ในโปรแกรม SnagIt จะเป็นการเน้นส่วนของภาพที่เราต้องการจะเน้นแล้วก็ ทำให้ภาพส่วนอื่นๆที่เราไม่ต้องการนั้นเบลอ อย่างในตัวอย่างนี้ต้องการจะเน้นกรอบที่เป็นสีขาวๆอยู่นี้ วิธีทำก็คือไปที่แท็บ Tool แล้วก็คลิกไปที่ ตัวเลือก จากนั้นก็ไป คลุมช่วงที่เราต้องการจะเน้น แล้วก็คลิกไปที่แท็บ Image คลิกไปที่ Spotlight and Magnify ก็จะปรากฏ หน้า Effect ขึ้นมา Magnify นี้ก็จะเป็นการปรับให้ภาพนั้น มันใหญ่ขึ้น แต่ว่าจุดประสงค์เราต้องการเฉพาะ การเน้นเท่านั้น Dim Background ก็จะเป็นการทำให้ ภาพส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ส่วนที่เราต้องการเน้นนั้นมันสีดำหรือมืด Blur Background ก็จะเป็นการทำให้ ส่วนอื่นนอกจาก ส่วนที่เราได้เลือกไว้หรือว่าส่วนพื้นหลังนั้นมัว เมื่อภาพด้านหลังมันมัว มันก็จะเป็นการเน้นในส่วนที่เราได้ทำกรอบเอาไว้ Drop Shadow ก็จะเป็นการทำให้มีเงา Resize Canvas to Fit ก็จะเป็นการ ปรับขนาดของ Canvas นั้นให้เหมาะสม จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่ม Close เราก็จะได้ภาพที่เน้นแล้วก็คือส่วนนี้ ภาพมันจะชัด ส่วนอื่นที่เราไม่ได้ต้องการเน้นนั้นมันก็จะเบลอหรือว่ามัว ก็จะเป็นการสร้างจุดเด่นให้กับส่วนที่เราได้เลือกเอาไว้